สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายภูผาพังโมวี่ครับ
สงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ขอน้อมถวาย
วันนี้ครับนี่ก็พลายภูผาของเราเองครับโอ
ดี้
ครับนี่ก็จะเป็นอาหารครับผม
สิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อาหารครับเป็นข้าวโพดครับ ครับ
แด่พระภิกษุสงฆ์
ครับผม
ขอพระภิกษุสงฆ์
ครับก็ให้ ทีมงานไปนะครับ
จงรับ
ที่วัดป่าหนองพยอมครับผม
ผ้าป่าสามัคคี
ครับ
และสิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจสุดหล่อของเราครับผม
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เชือกแรกเป็นพังคำหมื่นครับพังคำหมื่นพังธิดาครับพายภูผา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
และพายชัยมงคลครับ และ พังน้ำหวานก็มาครับวันนี้ครับพังน้ำหวานได้มาออกกำลังกายครับพังน้ำหวานของเราครับ
สาธุสาธ
ควันลอยครับผมุ
สาธุ
ได้มาออกกำลังกายครับ
อนุโมทามิ
นี่ก็ พี่โอเลครับพี่โอเลครับพี่เลสุดหล่อครับ พี่เลครับ
ใส่สินมาใส่สินมา
พี่เลสุดหล่อครับ
เอาเอาเอานี่
ครับ
เอานี่วางลงนี่เลย
ช่องครับ ครับสวัสดีครับ พี่โอเลนะครับพี่โอเลของเรานะครับ
วางวางแล้วก็นำสายสิญจน์ไปถวายพระเลย
งายาวมากครับพี่โอเลครับ
ม้วนสายสิญจน์เลย
มีแต่งายาวๆครับ ภูผาจะได้เหมือนเขาไหมเนาะภูผาเนาะ
นะ
ภูผานะอยากได้งาเหมือนพี่โอเล
มันต้องใช้เวลาครับ
ต้องใช้เวลาครับ
ใช่
กี่ปีครับ
อ่านิมนต์ก่อน
สิบปี
ตอนนี้กี่ปีแล้ว
ภูผาตอนนี้เจ็ดย่างเข้าแปดครับ
ไม่เกินสิบ
นั่นคือสิบเอ็ด จะจะได้เท่านี้ไหมครับ
ได้ถ้าไม่ตัด
ครับ พี่โอเลก็บอกว่าได้ถ้าไม่ตัดครับผมครับ
วันจะเจ้านี่ตัดไปสี่ครั้งแล้ว
นี่เหรอครับโอ้ครับพี่โอเลว่าตัด เคยตัดมาสี่ครั้งแล้วครับผม
ครั้งแล้ว
ครับ พี่โอเลครับ
อะไรครับ
ห่อไปไว้ขายครับสามฝากยี่สิบ
ไม่ใช่ผมเอาไปฝากสาวๆครับ สาวๆเขาเขาไม่ได้มา น้ำใจน้ำใจน้ำใจของ
ยี่สิบสามฝากยี่สิบครับ
ครับ นี่ก็เป็นทองแท้ครับผม
โอเล่ไม่ธรรมดานะครับ
พายทองแท้ครับ พายทองแท้ครับสุดหล่อครับ
หากับข้าวให้
ครับทีมงานพายทองแท้ก็มาครับ ครับวันนี้มามากันหลายเชือกครับผม ไม่ได้หนุ่มหล่อๆเลยครับ
รักเอาสีคนเลย
พายทองแท้ครับ นี่ก็ สุดหล่อของเราครับนี่ สุดหล่อสุดหล่อของเราครับ โอ้โห ครับ ครับโอ้ ครับ นี่ก็พี่ใหญ่ของเรานะครับผม ตอนนี้พี่เล็กแกได้เอาพายขวัญเมืองมานะครับ
เดี๋ยวไปหาใบใหม่
เพื่อ อันนี้จะมีแสดงแล้วครับ
ครับแสดงครับแสดงกินก่อนครับ
อ๋อแสดงยืน สื่อขากิน ต้น ต้นข้าวโพดก่อนครับผม นี่อะไรครับนี่ <laughs> นี่ครับแฟนคลับของพี่เล็กครับผม แฟนครับคนใช้อ้าวครับพี่เล็กว่าคนใช้ครับ อ่าอันนั้นคือเราใช้ ครับ ครับกิน อาหารหลายอย่างครับผม เป็นต้นเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดครับข้าวโพดครับ
โยมถ้ามีใครอยากจะก็เชิญ เอาไว้
สงสัยจะอร่อยมากเลยครับ นี่ครับขวัญเมืองครับ นี่ก็เป็นสีดอขุนเงินครับผมสีดอขุนเงินครับ สีดอขุนเงินครับ นี่ก็เป็น ขันเงินครับผม
ว่าง
ขันเงินครับ
ไม่รู้ว่าจะบอกอะไรก็
ขันเงินของเราครับผม
จะพูดเป็น
วันนี้เราก็มาครบทีมงานนะครับผมช้างวัฒนธรรมครับไล่ฟังครับ นี่ก็เป็นภูดอยครับ พลายภูดอยครับ นี่ครับพลายภูดอยครับผม โอ้ไอ้นี่แม่นหยังเนาะครับเนาะนี่ โอ้จะได้เนาะครับนี่
เอาเชิญ ตัวแทน
หมักไงครับโอ้หมักมีครับผม
เข้าถวายและเป็นตัวแทนคณะพระสงฆ์ใครก็ได้เป็นตัวแทนนะ
ไม่ใช่สีบ้าง
โยมเดินทางมาจากทางไกลก็ได้
ครับนี่
เป็นตัวแทน เอาให้เข้ากับที่วางในตัวไว้
ไพ่ นี่ก็ไพ่ทองคำนะครับเด้อครับนี่ไพ่ทองคำครับ ไพ่ทองคำ
หมดหรือยัง
ไพ่ทองคำแล้วก็ไพ่พ่อใหญ่
จับซองขึ้น
สีทับไทยครับผม
จับซองขึ้นแล้วอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตก็การว่าของ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ครับ
ของ
แล้วก็เป็น
ห้าเก้าเก้าหนึ่งสี่สี่สี่
ครับ นี่ก็พายทองเงินครับกับพายแก้วครับ แล้วก็พระเอกของเราครับ
ตัวช่วย
สวัสดีครับ
เรา
ครับของนี่ครับพ่อเหมาครับพ่อใหญ่เหมาครับ
จับของเลยเนาะ
ครับ
ตรงนี้ก็น่าศูนย์สองเลข
งายาวมากครับ ครับผมมีแต่งานยาวๆเลยครับผมพี่น้อง เว้าเล่ากับผสมไทยจะหน่อยนึงครับผม ครับ อาหารการกินหลายอย่างครับผมบุฟเฟ่ต์นะครับนี่ ครับ
กราบ
หลายอย่างหลายแนวครับผม
ขอโอกาสพระ เถระมหาเถระ
ก็ช่วงเวลาแห่ก็คุยอ้วนกับว่ามีคนถือคลิปให้ครับถือโทรศัพท์ให้ครับเพราะได้ถ่ายคลิปครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราทุกคน
ก็ได้มาถ่ายช่วงขบวนแห่เสร็จแล้วแล้วครับ
เราทั้ง อุบาสกอุบาสิกา
ก็ว่าเป็นหยังครับพี่น้องครับ
ครูฤาษี
ก็ได้ถ่ายได้หยังครับ
แก้ที่ได้เดินทางมา นำคณะ มาเลี้ยงอาหารช้างในร่วมทอดผ้าป่าองค์ทีทอดเทียนคลายพรรษา
มาบุญครับคนหลากหลายครับผม
ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ไม่ทราบ ฐานา เรื่องท้าพระอาจารย์ก็ขอเข้ามาครับ ไม่ทราบก็ขอเข้ามานะ เดินทาง เอ่อ แล้วก็ ขอบคุณเจ้าภาพพระป่า
ห้าแปดครับ
โยมพ่อโยมจักรพัฒน์
ครับ
ที่เป็นเรี่ยวแรง
ครับ
เบิ้งนี่
เป็นเจ้าภาพพระป่าสร้างต้นพระป่ามา
เอาตัวนี้เลยไปนี่
ในที่แรกพื้นยังไม่ได้เท
เอากับมึง ไปขนาดครับผม
ยังไม่ได้เทพื้นก็เลย เกิดศรัทธาอยากจะมาเทพื้นช่วยพระอาจารย์ ก็เลย
ครับด้านหลังก็มีสร้างนะครับเด้อ
บอกว่า
ครับโอ้เดี๋ยวพามาหาโคแจ็คครับผมโคแจ็คครับ
พระป่าทอด
สวัสดีครับ
มา
ครับผมสวัสดีครับ
วันมาก็ได้
พญาทองคำเป็นยังคือประเดี๋ยวมาครับ
มีสีมงคล
ตกมันครับ
ฮะ
ตกมัน
วันที่
เป็นยังคือตกมันครับ
ลูกหลานก็จะได้รวยต่อไป
เป็นช่วงวัยเจริญพันธุ์ครับ
ฮะ
ช่วงวัยเจริญพันธุ์ฮอร์โมนหลาย
โอ
ขอบคุ้ณและโมทนา
อ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ที่
ครับ
ได้มาร่วมกันที่ไม่สามารถที่จะกล่าว
ฮอนหลายพี่น้อง
ออนไลน์ครับ
ทั้งหมดได้
ซื้อลูกเพิ่นบักเจแปน
ต่อทั้งครูบาอาจารย์ที่ในนามคณะคนไทย
ครับนี่ก็เป็น
ครูบาอาจารย์ที่
สีดอเฮาครับนี่ครับ
โอ้คนร้อย
สุดรอเฮานี่ครับผม
เดี๋ยวไปหาของหลวงพ่อไรโอ้
มาถึงนี่หกโมง
สุดรอเฮาครับ
ตีห้ากว่าเกือบหกโมงนะครับ
นี่ก็
ไปตี
บุญทรงครับผม
ทราบว่ายังแต่ไม่รู้ว่าอำเภออะไร
ครับบุญทรง ครับบุญทรงครับ
ในนี้เห็นว่า
หนุ่มหมูแบงครับ
วัด
ครับ ครับกดเตยครับผม
วังดินสอบ้านวังดินสอบอก ก็เลย ไม่มีอะไรที่
นี่แต่สุดรอเลยครับนี่
จะตอบแทน คุณงามความดี ที่ได้
ครับ
มีความเมตตา นำศรัทธามาร่วมสร้างอนุบำรุงพระพุทธศาสนา
นี่ก็สีดอคุณกันครับกินอาหารหลากหลายอย่างครับ
ส่งไปพยายามอย่างนี้
นี่ก็พายแก้วห้อยแหละครับผม พายปากกายแก้วห้อยครับ พายปากกายแก้วครับพ่อพันธุ์ของหมู่บ้าน ช้างบ้านทลาดนะครับผม ตอนนี้ก็ได้มาช่วยงานครับผม ครับมาบุญครับ แล้วก็สิพาไป เมือง พญายศรีทับไทยครับผม เดี๋ยวพาไปเมืองครับผม
โอ้สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
มาไงมาไง
ครับโอ
ถาม้ข่าวถามข่าวหน่อย
ครับ ครับ
สบายดีดิไปหา
มีการมีบุญทางใดปู่ก็จะมาที่นี่
เงินทางใดเสมอ
หนองบัวลำพู
มาให้กำลังใจ้กับ
โอ หนองบัวลำพู
ทีมงานคนช้าง
หาปูฤาษี เจ็ดแก้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม
เอฟ ซี นะครับที่น่ารักทุกคน ขอบคุณมากนะครับ มาช่วยงานบ้านพี่มานครับวันนี้
ครับ
ทีมงานช้างวัฒนธรรมบ้านทราชนะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็ไปคุ้นเคยรู้จักกันที่นั่น
เออคุณมาเตะครับ
พ่อใหญ่
ครับพ่อใหญ่ครับ
อยู่ฝั่ง
ครับดูงาพ่อใหญ่ครับ
อาตมาอยู่ฝั่ง
วันนี้
ชุมพลบุรี
กินอิ่มครับ
ยิ้ม
อิ่มมากเลยจน
กำเนิดเกิดอยู่ที่พนมดงรัก
ยืนหลับเลยครับ
ครับอิ่มหลับเลยอิ่มมากเลย
ไม่ต้องไปยาว
<laughs> อิ่มมากครับ
อาหาร
พ่อใหญ่
ฉะนั้นจึงรู้
เยอะมาก
อาหาร
ไปจาก
ด้วย
เยอะมาก
คุ้นเคยกัน
ทั้ง
แม้แต่โยมเคยเห็น
โอ้ สารพัดแตงโม
แตงโมก็เยอะ
ดาราของฮอลลีวู
ครับ
ข้าวโพดก็เยอะ
ดรู้จักพนมเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก
นาดูปลานะครับ
อยู่ที่พนมดงรักรู้จักคุ้นเคย
ครับ
ฉะนั้นนี่ก็คือที่มาที่ไป
อ่ะ
เกี่ยวกับช้างกับ
หันหน้าเข้ากล้องหน่อย
ครับ
คณะครูบาอาจารย์
พ่อใหญ่เข้ากล้องแล้วครับผม
นั้น
อ่าบนสูง
สรุปแล้วทานศีลภาวนา
บน
นี
ช่วยให้เราเกิดประโยชน์เกื้อกูลเป็นทานบารมีศีลบารมี
่ครับ
เนกขัมมะบารมีอุเบกขาบารมี
ครับ
รวมแล้วก็เป็นบารมีสามสิบทัศแล้วมารวมเป็นทางเป็นพระมาเป็นธนวัฒปัจจัย
ครับ ครับวัวหักลงมาครับ
มาอำนวยหนุนส่งให้เราท่านทุกคนมีสุขภาพ
ครับนี่ก็พายแก้วครับนี่ก็
พลามัยแข็งแรงปราศจากโรคภัย
พี่ใหญ่ครับสวัสดีครับนี่ครับ
คิดงานประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อยู่ร่มครับ สงสัยจะอิ่มแล้วครับถอยออกมาครับ
โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นำ อ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี นำนะครับเด้อ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคนด้วยด้วยครับ ขอบคุณครับ